ครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล เลขที่ถูกรางวัลคือ หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดแปด หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดแปด และ หนึ่งศูนย์ห้า เก้าแปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้า เก้าแปดศูนย์